อยู่บนเวทีแล้วแบบก็เต็มที่ของเราที่เราเตรียมมาแล้วกัน นะกรรมการขออะไรก็ อย่าปฏิเสธเขา ทำให้เขาเถอะเขาอยากดูเราเต้นอะไรอย่างนี้เราก็เต้นไม่เป็นก็เต้นไปเถอะเอาอะไรอะกีฬาสีอะไรอย่างนี้เต้นไปเถอะนะลองดูมันก็ขำมันก็ขำๆไง
เดี๋ยว ต้องบอกไว้ก่อนว่าแบบถ้าบางคนจะตื่นเต้นมากไง
นะ
แล้วแบบกลัวกลัวขึ้นไปปุ๊บ กลัวพอร้องผิดปุ๊บเนี่ยจะคิดว่าตัวเองตกรอบแล้วหรือเปล่ายังยังนะยังนะ
ใช่ยังยัง
กรรมการก็จะให้โอกาสแล้วก็แบบทำสมาธิอีกทีนึงแล้วก็ค่อยร้องไม่ใช่แบบพะวงว่าแบบ เฮ้ยกูร้องผิดแล้วโทษพี่พูดเพราะ <laughs> แบบร้องผิดแล้วปุ๊บ เฮ้ยทำไงดีวะตกรอบแน่เลยอย่าไปคิดแบบนั้นคือ
เออ เอาใหม่เอาใหม่
เขากรรมการไม่ใช่จะโหดร้ายขนาดนั้นยังมีสามารถมีโอกาสรอบที่สองให้อยู่อะไรเงี้ยแต่ว่าอย่าผิดเยอะ
ครับ กรรมการเขาทำหน้าขึงไปอย่างนั้น
อย่าไปบอกเขาดิพี่เดี๋ยวเรา
อ๋อ
อันนี้พิเศษแล้วนะเนี่ยคนอื่นเขายังไม่รู้นี่รู้ก่อนนะเนี่ย
เออ กรรมการเขาก็ต้องแบบว่ามีฟอร์มของเขาแบบว่า จ้องอะไรอย่างนี้อย่าไปคิดว่าเขาเฮ้ยเกลียดเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
อืม
ถ้ามองหน้ากรรมการแล้วพลังเราลดอย่าไปมองมองที่อื่นแล้วกัน
ใครมีเครื่องดนตรีมาก็อย่าลืมตั้งสายก่อนด้วย ครับผม มีบางปีนะ
นะ
<laughs> สายเพี้ยน
ถ้ากรรมการคนไหนยิ้มก็มองเขาเออเป็นพลังเราอะไรอย่างนี้
อ่า ใช่
รับส่งกันอะไรอย่างนี้มองกรรมการปุ๊บก็เอามาเป็นพลังเรา
อืมครับผมมีอะไรอีกไหม